ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven to Die ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากเหล่าฝูงซอมบี้นะ และเกมเนี้ยสามารถเล่น co-op กับเพื่อนๆได้ถึง สิบหก คนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเล่นกันอยู่ทั้งหมด สี่ คนเนาะ ก็เล่นกับเพื่อนๆ อ่า ลำดับแรกเราก็จะต้องทำการฟาร์มของก่อนเนาะ ก็จะมีฟาร์ม อ่า ไฟเบอร์ ฟาร์มหินนะครับ เพื่อเอาไปทำอุปกรณ์ในการสร้างต่างๆเนาะ นี่เดี๋ยวขอชวนปาร์ตี้เพื่อนก่อนเนาะ อ่า การหาไฟเบอร์ก็คือให้เราเนี่ย ต่อยตรงต้นหญ้าตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็จะได้ไฟเบอร์มา อ่า สองชิ้นนะครับ ต่อต้น อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรากด Tab นะ ดูโหมดการ craft ก่อน ลำดับแรกที่เราจะต้อง craft ก็คือขวานนะครับ ซึ่งขวานมันจะใช้อุปกรณ์ในการสร้างก็จะมีหินไฟเบอร์ แล้วก็ไม้อย่างละสองชิ้นนะครับ อ่า อันนี้ได้อะไรอ่ะ อันนี้ได้ cotton เนาะ เออ ในการหาไม้ก็คือต่อยเจ้าไม้แห้งตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไม้มาทั้งหมดสามชิ้นนะ แล้วก็ อ่ะ เราสามารถ craft ขวานได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเอามาไว้ที่คีย์ลัดได้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปตัดที่ต้นไม้เนาะ ก็คือช่วงแรกเราจะต้องทำการฟาร์มไม้แล้วก็ฟาร์มหินนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งสำคัญในการสร้างต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะทำบ้านหรือว่าทำอาวุธหรืออะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ไม้กับหินนะครับ เป็นส่วนประกอบหลัก อ่า ช่วงนี้เราก็ต้องทำการฟาร์มไปก่อนเนาะ เฮ้ย แล้วมันตัดยากตัดเย็นจังเลยเนี่ย ตัดจนนี่กล้ามขึ้นแขนแล้วเนี่ย เฮ้ย ช่วงแรกของเกมมันก็ลำบากแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวหลังๆเราฟาร์มของได้มากขึ้น เราก็จะ craft อุปกรณ์อื่นๆได้เพิ่มขึ้นเนาะ เราก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้น แล้วก็มันจะมีพวกเลื่อยไฟฟ้าด้วยนะครับ เออ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ เราทุบรถเราก็จะได้เป็นเศษเหล็กด้วยนะ เออ เพราะว่าเหล็กเราก็ต้องเอาไปใช้ทำอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บสะสมไว้ก่อนเนาะ เฮ้ย นี่เองเอาขวานหินทุบรถเลยเหรอ เฮ้ย เกินไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราฟาร์มก่อนนะครับ เออ ต้องฟาร์มอีกสักระยะหนึ่งอะนะ เดี๋ยวเราฟาร์มของสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ อ่า หมู่บ้านกันนะครับ เออ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยจะมีของ ค่อนข้างเยอะเลยนะ เออ มันจะมีพวกอาหารพวกน้ำด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ขวานพังเลยเว้ย เออ แล้วก็เราต้องทำการซ่อมขวานนะครับเออเนี่ยตอนนี้ใช้การไม่ได้ละ แล้วก็ในการซ่อมขวานเนี่ยเราสามารถซ่อมได้เลยนะเออแต่ว่าเราต้องมี อุปกรณ์ในการซ่อมอยู่ในตัวด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องไปหาหินก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันขาดหินในการซ่อม นะไฟเบอร์ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วนะ อ่าเดี๋ยวหาหินหาหินก็ดูตามทางแล้วก็ไอ้ก้อนนี้มันได้ไหม เฮ้ยต่อยจนมือพังไม่ได้หินสักก้อนเลยเว้ย เออ ช่วงแรกเราต้องเก็บตามพื้นก่อนเนาะหินน่ะแล้วก็ พอเราคราฟเป็นขวานออกมาเนี่ย อ่าโอเคผมเจอหินละเดี๋ยวเราทำการซ่อมขวานได้เลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่า ตอนนี้เราจะต้องทำการฟาร์มหินด้วยนะครับเออก่อนที่ขวานจะพังเนี่ย เพราะว่าไปหาเก็บหินนี่ก็ยากพอสมควรเลยนะ อืมเนี่ยตอนนี้ก็เอาขวานทุบหินได้เลย มีไม้กับหินนี่เราก็แบบสบายแล้วนะ โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มสักระยะหนึ่งนะครับ เฮ้ยเจอกระต่ายอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยอาหารของข้ามาให้ข้ากินซะดีๆ เฮ้ยโดนขวานสับเต็มหลังไม่ตายอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วไปไหนแล้วน่ะวิ่งตามทันไหมเนี่ย เฮ้ยไวเกิน โอ้โห คือช่วงแรกเรานี่หาอาหารได้ค่อนข้างยากเลยนะ แบบการจะล่าสัตว์นี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเออมันไม่อยู่นิ่งให้เราล่าเออเราต้องมีอาวุธแบบที่มันดีกว่านี้ก่อนนะครับแบบเอาแบบทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย เอาละครับลำดับต่อไปเราจะทำการคราฟหอกนะครับก็คืออาวุธของเรานั่นเอง เออเราจะได้แบบเอาอาวุธเนี่ยไปล่าสัตว์หรือว่าเอาไปไล่แทงเจ้าซอมบี้นะเออถ้าเกิดโจมตีระยะประชิดนี่ก็ไม่ไหวนะเออโดนตบนี่เรียบร้อยติดเชื้อเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มของในหมู่บ้านกันต่อเลยนะครับ เฮ้ยเสียงซอมบี้ เฮ้ยว่าไงเพื่อนเฮ้ยเอ็งเมาเหล้าเลยทำไมเดินเซอย่างนั้นล่ะเฮ้ย พูดแค่นี้ถึงกระตบเลยเหรอเออนี่ไง นี่ไงเมื่อกี้ตะปบพี่เหรอไอ้น้องนี่ไง เออมาดีหันหลังให้พี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็สอยด้านหลังซะเลยเออ โอเค แล้วก็เวลาเราโจมตีพวกซอมบี้หรือว่าฟาร์มของเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยนะครับว่ามีของอะไรบ้างอ่า อันนี้ อ่าโอเคก็คือเราแบ่งแบ่งแบ่งกับเพื่อนฟาร์มเนาะเออของก็แบ่งกันนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นถุง ถุงปูนถุงอะไรนะครับ อันนี้ถังขยะไม่มีของแล้วก็ไอ้ตรงชั้นนี้มีของไหม อ่าอันนี้จะเป็นน้ำนะครับโอเค ก็เอามานะครับ แล้วก็ในการ ทำลายข้าวของในบ้านเนี่ยเราก็จะได้ของเหมือนกันนะเออเมื่อกี้ตัด เป็นเคาน์เตอร์เราก็จะได้ไม้นะอันนี้ก็จะได้เหล็กนะครับเออ อ่าแล้วก็ การบันทึกจุด save ก็คือให้เราวางที่นอนนะครับตรงบ้านอ่าเวลาเราตายหรือว่า เราไปที่ไกลๆแล้วโดนฆ่าอะไรเงี้ยเราก็จะมาเกิดตรงจุดที่เราวางที่นอนนะครับเฮ้ยว่าไงเพื่อน เฮ้ยไปทำอะไรข้างนอกล่ะเข้ามาในบ้านไหมเออ เออแค่นี้เป็นลมเออแดดก็ไม่มีเป็นลมได้ไงเออนี่ไงเรียบร้อยได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ อ่าเฮ้ยข้างบนมีของแอบด้วยครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นไปเนาะ เอ็งหลบไม่พ้นสายตาพี่หรอกเออพี่เห็นแวบๆไงเอออันนี้จะเป็นกล่อง supply นะครับเดี๋ยวให้เราทุบ ภายนอกออกก่อนเนาะเออแล้วเราถึงจะสามารถเปิดกล่องได้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าด้านในมีอะไร เฮ้ย ได้เป็น repair kit ก็น่าจะเป็นกระเป๋าเอาไว้ซ่อมพวกอาวุธนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวตัดกล่องก็จะได้เป็นกระดาษมาด้วยนะครับ เอาละครับบ้านหลังนี้มีอะไรเอ่ยมีของจะให้พี่หรือเปล่าเอ้ย ทำไมบ้านทุกหลังมันต้องล็อกประตูเลยเนี่ยเออ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันได้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นเฮ้ยใครเอาอาหารมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยได้เป็นขนมปังถูกกินไปแล้วหนึ่งเสี้ยวเออ พี่กินแล้วพี่จะเป็นซอมบี้ไหมเนี่ยเออแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับไมโครเวฟก็ไม่มีของเลยเว้ย อันนี้เป็นที่ชงกาแฟ แล้วก็ด้านในจะมีอะไรเอ่ยเฮ้ย เสียงเพื่อนน่ะเอ้ยว่าไงเพื่อนเอ้ยโดนขวานเฉาะที่ล้มเลยเว้ย เออมาดิ พี่จะแทงให้ไส้ไหลเลยนี่ไง เรียบร้อย โอเค เฮ้ยมีอีกตัวไหมเฮ้ย เฮ้ยตายยากตายเย็นจังเลยเว้ย เออโอเคเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็ทำการฟาร์มไปก่อนเนาะช่วงแรก เฮ้ยขอปืนให้พี่สักกระบอกสิเฮ้ย เออหายากจริงๆเฮ้ยเอ็งจะไม่มีของให้พี่เลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยได้เป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นผ้า โพกหัวหรือเปล่า เอออย่างน้อยพี่ก็ได้ของเท่ๆใส่บ้างเออดีกว่าเกลือ เฮ้ยว่าไงแม่สาวน้อยเอออยู่ในบ้านคนเดียวอยากโดนลุมโทรมแล้วเหรอ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยแทงไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยเลือดไหลเลยเว้ยจะตายแล้วอย่ามาหาพี่นะเว้ย เฮ้ยเกือบตายอะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาผ้าแบนเดจพันก่อนเนาะเอ้า ไอ้เวน เออ ถึงก็ร้องเสียงหลงเลยเราเฮ้ยมันมาตอนจังหวะที่เรากำลังพันผ้าแบนเดจอะเฮ้ย อ๋อพี่เกิดใหม่แล้วไอ้น้องเอ้ยรู้เปล่าพี่ยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตอีกนะเว้ยเฮ้ย เออไม่มีวันตายอ่ะไม่มีวันตายอะไรเวน ตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยเออ โอเคเดี๋ยวเราเก็บกระเป๋าขึ้นมาก่อนนะครับ เออเมื่อกี้นี่ตายแบบท่ากำลังพันผ้าแบนเดจเลยนะ เออโอเค เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนเองตบข้าเหรอนี่ไงไอ้เวน อ่าแล้วก็อันนี้จะมี อะไรอะรถเข็นแล้วก็อันนี้จะเป็นเศษซาก อ่า ทุกพวกซากศพอะไรก็จะได้ของเหมือนกันนะก็จะได้เป็นพวก โครงกระดูกนะครับอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเก็บของไปเรื่อยๆก่อนเนาะช่วงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคราฟของทีเดียวนะครับอันนี้ก้อนหินเอามาด้วย แล้วก็เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยมาทำอะไรตรงนั้นน่ะเอ้า เฮ้ยทีเดียวไส้ไหลเลยเว้ยทีเดียวตายเลยครับคุณผู้ชมโคตรแรงปืนอ่ะ แล้วนี่กระเป๋าโอเคมีอะไรบ้าง เฮ้ย โอเคก็ไม่เกลือโอเคเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเนาะแล้วก็เป้าหมายของเราก็จะอยู่ทางด้านขวามือเนาะที่เป็นเครื่องหมายสีเหลืองตรงนั้นนะอีกร้อยกว่าเมตรเฮ้ย เอ็งมีครึ่งตัวเองยังคานได้อีกเหรอเฮ้ยความพยายามสูง เออเป็นพี่นี่ยอมไปนอนอยู่ในโรงแล้วนะเนี่ยเอ้ย เออมีครึ่งตัวยังคานได้อีกนะเว้ย โอเค เรียบร้อยได้ อี เอ็กซ์ พี ก็คือตายนะครับโอเคครับแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปที่เป้าหมายของเราเลยเนาะ แล้วก็ใน ตู้ไปรษณีย์มีของด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เป็นสมุดเรียนรู้นะครับกดเรียนเลยนะครับมันก็จะเพิ่มค่าทักษะต่างๆนะเพิ่มพวก skill อะไรต่างๆโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆเนาะเฮ้ยหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ยฟาร์มของได้แบบเพลินเลย อันนี้ขยะ ขยะก็มีของนะเป็นผ้าเราสามารถเอาผ้าเนี้ยไปทำเป็นผ้า bandage ได้นะ โอเคแล้วก็เมื่อกี้ได้สมุดเรียนรู้อีกแล้วเว้ย เฮ้ยของดีเลยนะเนี่ยของ rare item เออหายาก โอเคเหลืออีกแค่ร้อยกว่าเมตรเอง อ้าวว่าไงแม่สาวน้อย เอ็งไปทำอะไรตรงนั้นคนเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ยมาหาพี่ซะดีๆนี่ไง นี่ไงเสยไปคางเขาให้ เฮ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ตายนะครับล้มลงไปทีแรกไม่ตายนะ มาดิพี่จะแทงให้ไส้ไหลเลยนี่ไง นี่ไงเฮ้ยหัวขาดเลยโหยถึงกับ อี เอ็กซ์ พี เด้งเลยอะครับคุณผู้ชม ได้เลเวลด้วยนะเออ เมื่อกี้ level up เป็นหนึ่งเลเวลนะครับ เอาละครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปที่จุดเป้าหมายของเราก็คือตรงจุดด้านหน้านี้นะครับ เหมือนจะเป็นบ้านพักหรืออะไรสักอย่างเนาะ มีรั้วกั้นอย่างแน่นหนาเลยนะ เออ มีรั้วหนาม มีรั้วอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจในนี้กันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดประตูด้วย กันซอมบี้เข้ามา อ่า ไอ้ตรงด้านหน้านี้เหมือนจะมีถังอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย มียาแก้ปวดด้วยเฮ้ย เออ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ยานะครับ แต่ว่าว่างเปล่าเนาะ ไม่มีของ ก็เดี๋ยวผมจะสำรวจตรงด้านล่างนี้ก่อนเนาะ อ่า มันมีอะไรอีก อันนี้เหมือนจะเป็นตู้น้ำนะ อ๋อ เหมือนเป็นตู้ขายน้ำดื่มนะครับ เฮ้ย พี่ไม่มีตังค์อ่ะ เฮ้ย แล้วใครมาวางที่นอนไว้ตรงเนี้ย เออ ด้านบนก็มีไม่นอนมานอนใต้ถุนบ้านเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจที่ด้านบนกันเลยนะครับ เหมือนว่า quest จะอยู่ตรงด้านบนนี้เนาะ อ่า
Your money is welcome here.
อันนี้จะเป็นร้านขายของหรือเปล่า จริงด้วย อันนี้จะเป็น trader นะ ก็เป็นร้านขายของ ซึ่งร้านขายของเนี่ย เราสามารถเอาของมาขายที่นี่ได้เลยนะ หรือเราจะซื้อของก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ กระป๋องขายได้หนึ่งบาทเองอะ่ะ เฮ้ย น้อยเกิน เฮ้ย พี่ไม่มีตังค์พอที่จะซื้ออาหารเองหรอก เออ เดี๋ยวลองขายชิ้นนี้ดูนะครับ หกชิ้นได้สามสิบเหรียญ เอาละครับ ลำดับต่อไปเราก็จะต้องทำการหาที่พักอาศัยนะ ซึ่งในการหาที่พักอาศัย ผมก็จะหาจุดที่ใกล้ๆกับร้านค้านะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ ก็คือบ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจนะครับ ว่าด้านในนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นที่พักอาศัยเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย มีประตูกั้นอย่างแน่นหนาเลยเว้ย เฮ้ย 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 ว่าไงเพื่อน เฮ้ย คิดถึงเหรอ เออ เดี๋ยวขอพี่ตั้งหลักก่อน มาดี มาดี เฮ้ย แทงไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ย นี่ไง ร้องเสียงหลงเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีชุดเกราะค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ เออ โดนลูกซองแบบอัดเต็มๆไม่ตายนะ เฮ้ย เสียงเครื่องบินนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย มีเครื่องบินด้วยเหรอ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปสำรวจนะ เฮ้ย อันนั้นมันเป็น airdrop นี่นะ เฮ้ย มี airdrop ด้วยเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปดูที่ตรง airdrop ตรงนั้นนะ เออ เผื่อจะมีของ เฮ้ย ใจเย็นๆเพื่อน เออ ไม่มีขายังจะคลานมาอีก เออ เองตามพี่ไม่ทันหรอก โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงจุด airdrop ตรงนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นรังนก ต้องเก็บของตามทางด้วยนะ เออ อ่า โอเค อันนี้มีอะไรเอ่ย โอเค ว่างเปล่า ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงด้านหน้านั้นเลยนะครับ อีกสองร้อยกว่าเมตรเนาะ ใกล้ถึงแล้ว ก็คือจุดตกของ AirDrop ตรงนี้ไม่ไกลกับเรามากเนาะ เพราะว่าในกล่องนั้นน่าจะมีของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยของเรา ไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ก็คือเราจะต้องไม่พลาดเลย AirDrop เพราะว่าใน AirDrop เนี่ยจะมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยนะ เออ มันจะสุ่มว่าอาจจะเป็นพวกอาวุธหรือว่าอาจจะเป็นอาหารหรืออะไรเงี้ยนะครับ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย โหยวิ่งจนหอบเลยอะครับ เออ แล้วก็หลอดเลือดกับหลอด stamina นี่มันสามารถเพิ่มได้นะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับค่าเลเวลของเรานะครับ เออ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่า ตอนเริ่มต้นมันจะอยู่แค่ร้อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมเพิ่มเป็นร้อยสามแล้วนะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ก็จะได้เป็นกระดูกนะครับ เฮ้ย ของค่อนข้างดีเลยนะ เออ ได้ยาแก้ปวดมาด้วย แล้วก็ยาแก้ อาการติดเชื้อเนาะ แล้วก็อันนี้จะ มันจะมี อ่า เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนได้เป็นหมวกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมเอาเอาหมวกมาใส่สิ โอเค หมวกป้องกันดีกว่าเดิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาเก็บไว้ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น คู่มือการสร้างชุดเกราะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดเรียนรู้เลยแล้วกัน มา ได้เวลาปล้นของแล้ว โอเค ดูซิว่าด้านในนี้จะมีของอะไรให้เราใช้บ้าง อ่า โอเค เฮ้ย มีชั้นบนด้วย เฮ้ย เอ็งนอนเพลินเลยนะ เออ นี่มันโต๊ะอาหารนะเว้ย เฮ้ย เออ เดี๋ยวก็จับกินซะเลย เออ มีอยู่ครึ่งท่อนก็ไม่เว้น เออ เฮ้ย ไอตัวนี้ค่อนข้างอึดเลยนะ เออ ยังหันมาตบเราได้อีกหนึ่งที อันนี้จะเป็นอาหาร เออ ได้เป็นกาแฟกระป๋อง เฮ้ย แบบนี้ก็ดีเลยดิ พี่จะได้ผีแล้วพี่ก็ดีดทั้งคืนเลย เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาค้นในห้องนี้ต่อเลยเนาะ อ้าว เหมือนจะได้เป็นสมุดการเรียนรู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยวเราจะต้องสำรวจให้หมดเลยตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดผม ขุดตรงนี้ ผมจะได้สมุดหรือเปล่า โอเค ได้แค่ไม้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจที่ห้องอื่นต่อเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงชั้นล่างให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ อ่า ตรงชั้นด้านบนนะครับ เออขอปืนสักอันหนึ่งเฮ้ย จะไว้เอายิงผีไงเฮ้ยเสียงจากไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเสียงหลอนเลยเฮ้ยเหมือนอยู่ข้างๆหูเลยอ่ะ อ๋ออยู่ชั้นล่างโอเคเราก็ตกใจไปนะครับ อ่าแล้วก็ห้องนี้เปิดรอเราเลยเฮ้ยเอ้าไอเวน มาจากไหนวะเฮ้ย เฮ้ยมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะครับคุณผู้ชม มาดี เฮ้ยมีกระโดดใส่ด้วยเฮ้ย โดดมาดิลงมาข้างล่างหาหักนะเว้ย โอเคเดี๋ยวพี่ขอตั้งหลักก่อน เออมาที่โล่งๆเนี่ยเออที่แคบที่เสียเปรียบ นี่ไงทิ่มโดนเบ้าตาเขาให้ เหมือนจะยังไม่ตายนี่มาดี มาดี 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 อึดนักนะเองนะฮะ โอเค เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้โอเคซอมบี้มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม มาดี มาดีแม่สาวน้อยนี่ไง โอ้โหโดนยิงข้างหลังเรียบร้อยเลย เอ้า เฮ้ยนี่เองเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าอ่ะเฮ้ย เออพอเมียตายนี่ผัวมาตามเลยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวพี่ขอตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเพิ่งวิ่งตามพี่ดิเฮ้ย โอ้ยดุ้งโดนปืนยิงดุ้งเลย พี่โลนเป็นไงเรียบร้อย โอเค เจ็บหนักเลยเฮ้ยยาเพิ่มเลือดก็หมดแล้วด้วยเนี่ย โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อเนาะแล้วก็อันนี้ เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวมันก็ต้องมีอาหารใช่ไหม อ่าตรงชั้นด้านบนนี้ อ่าเป็นอาหารกระป๋องนะครับ โอเคแล้วก็ เหมือนกับว่า มันจะมีอีกเดี๋ยวผมขอสำรวจให้หมดก่อนเนาะก่อนที่จะขึ้นไปด้านบน อันนี้เป็น แก้วเปล่านะเออเดี๋ยวผมเอามาด้วย อันนี้ก็แก้วเปล่าอีกแล้วเว้ยมีแต่แก้วเปล่า เออเอ็งกินหมดแล้วเอ็งไม่เอาไปทิ้งถังขยะวะเฮ้ยเอามาใส่ตู้ทำไมเนี่ย อ่าโอเคเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจที่ด้านบนอีกรอบหนึ่งเนาะเออเมื่อกี้แบบดุ้งเลยเจอซอมบี้เออ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ อันนี้จะเป็น อ่าห้องนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป อันนี้เป็นต้นไม้หรือเปล่าเออเอามาด้วยเผื่อได้ใช้ประโยชน์ เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเฮ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอ็งอยู่กับมุมมืดเหรอเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยไม่ตายเหรออึดนักนะเองนะเฮ้ย เออมาดิ ทุบหัวเข้าให้ ทุบหัวซอมบี้เหรอทุบหัวเพื่อนมึงอะเออเออไม่ดูเลยเพื่อนอยู่ข้างหน้าทุบมาได้ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวค่อยศึกษาทีหลังเนาะ แล้วก็ห้องนี้โอเค ยังไม่ได้ไปฟาร์ม เดี๋ยวจะเข้าไปดู อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เอ้า ไอเวนเอ้ย เฮ้ย แม่สาวน้อย ใจเย็นเย็น เออ เอ็งไปแอบอยู่มุมไหนเนี่ย เฮ้ย เออ มาตลบหลังพี่เฉย นี่ไง มาดิ มามุมกว้างนี่ เออ มุมแคบพี่เสียเปรียบ นี่ไง ล้มไปเด แทงหน้าเข้าให้ เออ เมื่อกี้มันนอนอยู่นะ คือแบบเราเข้ามาเราไม่ทันได้สังเกตนะ เออ โดนแทะขาไปทีหนึ่ง อ่า โอเค หมดหรือยัง ห้องนี้เราเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ห้อง อ่า เหลืออีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ อ่า พี่รู้ว่าเองแอบอยู่นะ เฮ้ย เออ อ้าวไอเวนเอ้ย เฮ้ย แอบซะเนียนเลย เออ เกือบโดนเขมือบแล้วไหมเล่า โอเค เดี๋ยวเข้ามาดูซิว่าห้องนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่า ไม่มีปืนให้พี่เลยเว้ย เฮ้ย เออ หายากหาเย็นจริงๆ เออ ปืนสักกระบอกก็ไม่ได้นะ เออ แล้วก็ไอ้ตู้นี้ อ่ะ โอเค เพื่อนเรากดดึงไปแล้วเนาะ โอเค ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย นั่นมันกวางครับคุณผู้ชม มันเป็นอาหารของพี่ซะดีๆ แม่กวางน้อย เฮ้ย เอ็งจะหนีพี่ไปไหน เอ็งหนีพี่ไม่พ้นหรอก เฮ้ย รอพี่ก่อน เออ วิ่งซะเร็วเลย เออ แล้วหลอด stamina เราก็ reload ค่อนข้างนานเลยเนาะ โหลดช้ามากเลย เออ จะตามทันไหมเนี่ย โห เหนื่อยแล้วอะ สงสัยจะอดกินเนื้อแล้วเรา เฮ้ย มันหยุดแล้ว มันหยุดแล้ว เดี๋ยวเราปาระยะไกลตรงนี้เลยแล้วกันนะ ขอโดนเม่งๆสักที เอ้า ไอเวน เออ ง้างสกายเลย เออ ปลาตกแค่นี้เอง เออ เองนี่สงสัยจะอดข้าวมานานนะ เออ แบบไม่มีแรงปลาแล้วตกอยู่ใกล้ๆเลย อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้ล่าเจ้ากวางเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราแล่เนื้อเลยละกันนะครับ เฮ้ย วันนี้พี่ไม่อดตายแล้วเว้ย เฮ้ย เออ ได้เนื้อกวางมาทำอาหารด้วยเว้ย เออ แล้วก็หนึ่งตัวได้สิบสามชิ้นเลยนะ อ่า แล้วก็ต่อไปผมก็จะฟาร์มบ้านหลังนี้ต่อเลยนะครับ เออ เพราะว่าในบ้านเนี่ยจะมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะ เราก็ต้องพลาดไม่ได้เลย เจอบ้านทุกหลังก็จะต้องค้นให้หมดนะครับ อ่า เอ้า ยังล็อกอีก ไอเวน แล้วมันเสียงประกาศเตือนอะไรวะ เฮ้ย ซอมบี้จะบุกเหรอ เออ โอเค ซอมบี้จะบุก งั้นเราก็ต้องหาที่ปลอดภัยอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่แอบที่ร้านค้านี้เลยแล้วกันนะครับ เออ เพราะว่ามันมีรั้วหนาม ป้องกันอย่างแน่นหนาเลยนะ เออ น่าจะแข็งแรง น่าจะกันซอมบี้ได้นะครับ อ่ะ แอบอยู่ตรงด้านบนนี้แหละ เอ้า ไอเวน เฮ้ย เด้งถีบพี่ออกจากร้านเลยเลย เกินไป เออ ให้พี่แอบอีกสักคนก็ไม่ได้เว้ย เฮ้ย เออ โอเค งั้นเราก็ต้องไปอยู่ตรง อ่ะ บ้านเราตรงนี้นะ บ้านเราที่ไหนเราเฮ้ย นี่มันบ้านซอมบี้ เออ พี่แค่มายึดเฉยๆ อ่า โอเค เราแอบด้านในน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ เอาละครับ เสียงหลอนมาแล้ว เออ เดี๋ยวปิดประตูให้หมดนะ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามา โอเค ปิดประตูทุกบานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปลอดภัยเปล่าวะเฮ้ย หรือว่าต้องเข้าไปอีกห้องนึงเนี่ย อ่า ประตูมันพังเราก็เอาแถบวางกั้นไว้เนาะ เออ อย่างน้อยมันก็ช่วยกันเจ้าพวกซอมบี้ได้นะ แล้วก็กันสักสองชั้นเป็นไง เดี๋ยวอีกวัน เอ้าไอเวนเอ้ยวางผิดอีก เฮ้ย พี่จะวางติดกับแถบอันโน้นนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวทุบออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเผลอไปเหยียบงานเข้าเลย โอเค ผมว่าเราต้อง เอ้า ประตูหลังบ้านเปิดไอเวน ทันไหมเนี่ย ซอมบี้มาแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาแถบวางปิดไว้ก่อนเนาะ คือมันไม่ทันแล้ว นะครับ อย่างน้อยวางแถบเนี้ย ซอมบี้มันก็เข้ามาไม่ได้นะ โอเค วางไว้สักสองชั้นเลยนะ อ่า โอเค เฮ้ย มองไม่เห็นว่ะ อ่ะ โหย แบบฉิวเฉียดเลยนะ เออ แบบวางเสร็จปุ๊บประตูพังเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เออ วิ่งจ็อกกิ้งเหรอ เฮ้ย โอ้โห เออ แท็บได้ประโยชน์เลยนะ คือมัน มีค่าป้องกันค่อนข้างสูงเนาะ แล้วซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้ เออ แทงแบบเนี้ย กินนิ่มเลย เรียบร้อย หน้ามืดเลยเด้เฮ้ย เอาไอ้เวนหลุดเข้ามาได้เว้ย โอ้ยแทบเกือบพังอ่ะ โอเค ซ่อมได้ โอเค รอดไป เหมือน เหมือนกับว่าซอมบี้มันจะพยายามเข้ามานะ แต่มันเข้ามาไม่ได้ เออ มันติดแถบเราอยู่ โอเค แล้วก็แทงจากตรงนี้ แทงระยะไกลเอาเนาะ โอเค เดี๋ยวขอย้ายตั้งไว้ห่างๆหน่อย อ่ะ โอเค เออ ได้ผลค่อนข้างดีเนาะ เอากับดักปิดหน้าบ้านไว้ มันก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วนะ เอ้ย แล้วก็เหลือหนึ่งช่อง เดี๋ยวผมจะต้องเอาบล็อก ปิดไว้ตรงนี้เนาะ เออ กันมันมุดเข้ามานะ อ่า แล้วก็เดี๋ยววางบล็อกแป๊บหนึ่ง เอ้า เฮ้ย วางบล็อกไม่ได้อะครับคุณผู้ชม อะไรอะ เออ ตอนที่ผมไปฟาร์มไอ้บ้านหลังแรกผมยังวางได้อยู่เลยนะ เออ เอ็งไม่ให้พี่วาง พี่ไม่วางก็ได้ว่ะ เฮ้ย เออ โอเค ตอนนี้ซอมบี้หมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เออ ตอนนี้เราก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยละ โอเคครับ สำหรับรอบนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเอาชีวิตรอดกันใหม่ในรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ